เล็กคอ เอาละค่ะ ทีนี้อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวขิมจะแนะนำเดี๋ยวครูขิมจะให้พวกเราแนะนำตัวทีละคน โดยที่เดี๋ยวครูขิมจะแนะนำตัวก่อน เริ่มจากให้เราบอกชื่อเล่น แล้วก็บอกโรงเรียนว่าอยู่โรงเรียนอะไรแค่นี้พอสั้นๆนะคะ เพราะว่าเรามีจำนวนคนเยอะเนาะเช่นครูขิมนะคะ สอนวิทยาศาสตร์ค่ะครูขิมจบจากโรงเรียนอะไรดี <laughs> ครูขิมจบ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่เป็นโรงเรียนครูขิมละกันนะคะ มา ที่สองค่ะ เดี๋ยวครูขิมจะขอสปอตไลท์นะคะ น้อง PC ใช่ไหมหนูชื่ออะไรคะ PC
ผมชื่อดินครับ มาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสังครับ
เดี๋ยว PC ชื่อเล่นว่าดินเหรอครับ
อยู่โรงเรียนสารสาสน์เหมือนกันเลย
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค ดีมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องดิน น้องดินใช้ชื่อว่าดินก็ได้นะครูขิมจะได้เรียกถูกนะคะ
ครับ
โอเค ถัดมาค่ะ เป็นน้องจันเจ้าค่ะ จันเจ้า แนะนำตัวค่ะ
ชื่อจันเจ้าค่ะ มาจากโรงเรียนตันติวัฒน์ที่ทุ่งสงค่ะ
จันที่ไหนนะ
ทุ่งสงค่ะ ที่นครศรีธรรมราช
ทุ่งสง ว้าว เป็นที่ที่ขิมเคยไปอยู่ด้วยตอนสมัยเด็กๆนะ เป็นจังหวัดที่สนุกสนานแล้วก็มีของกินอร่อยเยอะมากเลย สวัสดีค่ะ น้องจันเจ้านะคะ ถัดมาค่ะ สาวสวยเปรี้ยวของเรานะคะ น้องผิงอันค่ะ เชิญค่ะ แนะนำตัวก่อนกิน
ชื่อผิงอันมาจากโรงเรียนสารสาสน์เอกตาค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ผิงอันนะคะ ถัดมาค่ะ น้องปุณค่ะ น้องปุณเชิญค่ะ
ชื่อปุณค่ะ มาจากโรงเรียนผไทอุดมศึกษาค่ะ
ชื่อปูนมาจากผาไทยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องปูนถัดมาค่ะ น้อง น้ำแข็งแน่เลย น้ำแข็งค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวนะ ผมจะสปอตไลท์ทำไมผมสปอตไลท์ไม่ได้ อ๋อ หนูไม่ได้เปิดวิดีโออ่ะ น้ำแข็งเปิดวิดีโอหน่อยค่ะ เปิดกล้องนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวครูขิมจะได้สปอตไลท์เราได้เดี๋ยวนะ สปอตไลท์ค่ะ มาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำแข็งค่ะ มาจากโรงเรียนแสงตะวันพัฒนา
ว้าวแรงแสงตะวันนี่เองนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำแข็ง ถัดมาเป็นน้องโยชิค่ะ โยชิมาค่ะ
ชื่อโยชิครับ มาจากโรงเรียนอรรถมิตรครับ
อาธมิตรนะครับ โอเค ขอบคุณครับ โยชิ ถัดมาน้อง น้ำมนต์ค่ะ น้องน้ำมนต์
ชื่อน้ำมนต์ จากยุวทูตศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำมนต์ ถัดมาน้องฟุ้งฟ้าค่ะ มาค่ะ
ชื่อเด็กชื่อฟุ้งฟ้าค่ะ มาจากโรงเรียนมัธยมศึกษาค่ะ
ท่านสมศึกษาเลยค่ะ ตื่นเต้นเหรอคะ <laughs> เพราะไทยกันหลายคนแล้วนะเนี่ย ถัดมาน้องปลื้มค่ะ น้องปลื้ม
ชื่อปลื้มค่ะ มาจากโรงเรียนสุขานารีค่ะ
สุขานารี โอเคค่ะ ถัดมาน้องแพรวาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวาค่ะ มาจากโรงเรียนหนองบัววิทยายนค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะแพรวา ถัดมาน้องเมเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมเปิ้ลค่ะ มาจากโรงเรียนพไทยอุดมศึกษาค่ะ
น้องเมเปิลเห็นครูขิมเห็นแต่หน้าผากหนูแล้วเนี่ยฮะ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ถัดมาค่ะน้องมายา
ชื่อมาย่าค่ะ มาจากโรงเรียนยุวทูตศึกษาค่ะ
อ้าวเรียนเดียวกับใครนะเมื่อกี้ น้องปื้มปะ ขิมจำผิดปะเนี่ย
น้ำมนต์ค่ะ
น้ำมนต์น้ำมนต์โอเค ขอบคุณค่ะ มายานะโอเคค่ะ ถัดมาน้องอายะค่ะ น้องอายะมา
ชื่ออายะมาจากโรงเรียนณดรุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอายะ ถัดมาน้องเมลเบิร์นใช่ไหมเมลเบิร์นค่ะเชิญค่ะ
ชื่อเมลเบิร์นมาจากโรงเรียนโชคชัยรังสิตครับ
มาจากรังสิตนี่เองนะคะโอเค สวัสดีค่ะเมลเบิร์น ถัดมาน้องคนดีใช่ไหมคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าคนดีค่ะ มาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ
โอเคค่ะ น้องคนดี สวัสดีนะคะ ถัดมาค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนอะไรนะคะ เพื่อนถามอีกทีนึง
เซนต์โยเซฟทิพวรรณค่ะ
เซนต์โยเซฟทิพวรรณนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ น้องจักค่ะ น้องจัก น้องจักอยู่หรือเปล่า น้องจัก แนะนำตัวค่ะ น้องจักหาย น้องจัก ได้ยินครูขิมไหม น้องจักไม่ได้ยินเหรอครับ งั้น ครูขิมจะไปที่เพื่อนต่อแล้วนะ น้องจัก น้องจักเห็นแต่ใบหู นั้นครูขิมผ่านก่อนนะ น้อง ถึงไหนเนี่ย เมื่อกี้ถึงใครนะ น้อง ข้าวหอมค่ะ เดี๋ยวนะ ข้าวหอมอย่าเพิ่งนะ ข้าวหอมอยู่ รอครูขิมก่อน ข้าวหอมอยู่ไหนแล้วอะ ข้าวหอม ยกมือให้ครูขิมดูหน่อยสิ โอเค ขอกลับไปที่ข้าวหอมก่อน ตายแล้ว เมื่อกี้ครูขิมจะ โอเคค่ะ มา ข้าวหอมเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวหอมค่ะ มาจากโรงเรียนหนองบัววิทยายน
เมื่อกี้มีคนหนึ่งแล้วใช่ไหม น้อง แพรวาใช่ไหม น้องขิมจำไม่ผิด ใช่ป่ะคะ เพื่อนกันปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เย้ โอเคค่ะ ถัดมาเป็นน้อง ไหนใครยังไม่ได้แนะนำตัวอีกนะ น้อง อ๋อ นี่เป็นเด็กใหม่ น้อง เถียน เถียน เถียนใช่ไหมคะ เถียน เถียนค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเถียนเถียนค่ะ มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
สามชันธนบุรี สวัสดีค่ะเถียนเทียนค่ะ ถัดมาค่ะ ยาย่าใช่ไหม แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อยาย่ามาจากอัธมิตรค่ะ
อัธมิตรอัธมิตรอยู่แถวนี้เองเนาะ ถัดมาค่ะ น้องโตเกียวมาค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโตเกียวมาจากโรงเรียนกาลัมศึกษาครับ
จากการศึกษา โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องต้นข้าวค่ะ มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นข้าวมาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอกค่ะ
เซนต์โยเซฟเมืองเอก โอเค สวัสดีค่ะ ต้นข้าว ถัดมาค่ะ น้องเรมมี่ค่ะโอ้ยเยอะนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อเลมี่ค่ะ มาจากโรงเรียนอัธมิตรค่ะ
อัธมิตรเพื่อนเยอะเลยทีนี้ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ น้องไนซ์ค่ะ น้องไนซ์เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไนท์ค่ะ มาจากโรงเรียนศรีวิทยาปากน้ำค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ถัดมาน้องเจแปน เจแปน
สวัสดีครับ
เห็นหน่อย
ชื่อเจแปนครับ มาจากโรงเรียนเซนต์โดมินิกครับ
อ๋อเซนต์โดมินิกอยู่กลางเมืองเลย รถติดมาก <laughs> โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ น้องพีเจ พีเจค่ะ
ชื่อพีเจครับ มาจากโรงเรียนแสงโสม
แสงโสมค่ะ ข้างหลังพีเจคือใครอะคะ เพื่อนพีเจเหรอ
ไม่ใช่ครับไปก๊อปจาก Google มา
เขาเป็นลูกครึ่งระหว่างหมีกับเพนกวินเหรอคะ
ใช่ครับ
<laughs> ถัดมาน้องแพรค่ะ น้องแพร เอ๊ะน้องแพรไปหรือยังเนี่ยเอาเถียนเดี๋ยวขอโทษทีครูขิมหยิบจิ้มผิด น้องแพรอยู่นี่ น้องแพรอยู่นี่ขอโทษที น้องเถียนเถียนบอกเครียดเลย เอามา น้องแพรเชิญค่ะ
ชื่อแพรอยู่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ
โอ้ อยู่กลางเมืองอีกเช่นกันนะ รถติดมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาล่ะ ถัดมาน้องเบนโตะใช่ไหมคะ น้องเบนโตะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเบนโตะครับ มาจากโรงเรียนเซนต์โดมินิกครับ
เซนต์โดมินิก เมื่อกี้มีใครนะที่เซนต์โดมินิกเหมือนกัน
ผมครับเป็นเพื่อนกัน
เอาเหอะเยี่ยมเลยค่ะ จะได้ช่วยกันเรียนนะ ถัดมาน้อง
ไม่มีเพื่อนเลย
อะไร ก็นี่ไงทุกคนในห้องเนี้ย ให้แนะนำตัวเพราะทุกคนจะต้องเป็นเพื่อนกันค่ะ
ยังไม่มีเพื่อนที่เรียนโรงเรียนเดียวกันเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ <laughs> ไปชวนเพื่อนมาเพื่อนจะได้มีเพื่อน น้องพิชชาภาชื่อเล่นว่าอะไรคะอ๋อเห็นแล้ว
น้ำหอมค่ะ
น้ำหอม น้ำหอมแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำหอมค่ะ เรียนอยู่สาธิตราม2ค่ะ
สาธิตราม2นะคะ โอเค ถัดมาน้องฟาคินค่ะ ฟาคิน
ผมชื่อฟ้าคินนะอยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ครับ
โอเคสวัสดีค่ะฟาคินถัดมาน้องปิ๊งปิ๊งค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ ชื่อปิงปิงค่ะ มาจากโรงเรียนก้องฟ้าวัฒนาวิทย์ค่ะ
ว้าวเยี่ยมเลยค่ะสวัสดีค่ะถัดมาน้องปรินน้องปรินมา
ชื่อปินค่ะมาจากโรงเรียนมาลีวิทยาเซนต์แมรี่ค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะถัดมาค่ะน้องใบตองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบตองค่ะ มาจากโรงเรียนพัฒนาวิทย์ค่ะ
พัฒนาวิทย์นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะถัดมาน้องกสิทธิ์น้องกสิทธิ์ชื่อเล่นว่าอะไรเอ่ยแนะนำตัวซิ
สวัสดีครับผมชื่อกสิทธิ์ครับมาจากโรงเรียนดาราสมุทรครับ
ชื่อเล่นว่ากสิทธิ์เลยเหรอครับ
ครับ
ว้าวโอเคสวัสดีค่ะกสิทธิ์ถัดมาค่ะน้องปูนปั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุณปั้นมาจากโรงเรียนพระเดิมศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะปูนปั้นถัดมานะคะน้องออมสินค่ะออมสิน
สวัสดีค่ะชื่อออมสินค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลโนนสุวรรณค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะน้องมิกกี้ค่ะ โอ้เพื่อนเยอะเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อมิกกี้มาจากโรงเรียนหัวหินวิทยาลัยครับ
ว้าวสวัสดีครับหัวหินอยากไปเที่ยวเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะถัดมาน้องพลอยน้องพลอยเปิดกล้องหน่อยได้ไหมคะน้องพลอยน้องผิงผิงน้อง น้องผิงผิงเปิดแล้วเดี๋ยวเอาผิงผิงก่อนผิงผิงแนะนำตัวหรือยังเอ่ย ผิงผิง ผิงผิง
ค่ะ
แนะนำตัวยังเอ่ย
ยังค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อผิงผิงค่ะ มาจากโรงเรียนอัครมิตรค่ะ
ยื่นหน้ามาหน่อยสิเห็นแต่แบบว่าลายผมนั่นน่ารักอ่ะโอเคสวัสดีค่ะน้องผิงผิงถัดมาน้อง จันตาเหรอคะหนูชื่อเล่นว่าอะไรลูกจันตา
สวัสดีค่ะ ชื่อกุลค่ะ มาจากซันตาครูซคอนแวนต์ค่ะ
น้องกุลซันตาครูสสวัสดีค่ะน้องพลอยเปิดหน่อยเปิดกล้องหน่อยได้ไหมคะน้องพลอย น้องพลอย น้องพลอยพลอยได้ยินครูขิมไหม น้องพลอยมาแล้วเชิญค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ น้องพลอยเปิดไมค์แล้วพูดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ มาจากโรงเรียนกสิณธรเซนต์ปีเตอร์ค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะน้องพลอยและคนสุดท้ายของเราน้องนามิน้องนามิเปิดกล้องหน่อยได้ไหมคะให้ครูขิมเห็นหน่อยนึงค่ะน้องนามิ นามิอยู่ไหมคะ นามินามิ นามิ นามินามิไม่ยอมเปิดให้ครูขิมเลยเดี๋ยวครูขิมดูในนี้ซิมีใคร ทักมาไหมไม่มีมีน้องกสิทธิ์คนเดียวนะคะโอเค ใครที่ยังไม่แนะนำตัวบ้างไหมคะครูขิมตกใครไปหรือเปล่ายกมือซิ มีไหมคะ โอ้เราเป็นคลาสใหญ่เลยนะคะเรามีกัน42คนนะคะตอนนี้เนี่ยครูขิมให้ทุกคนแนะนำตัวกันไปแล้ว อันดับแรกครูขิมขอบอกกติกามารยาทและการเรียนที่บ้านครูมดก่อนเนาะครูขิมขออนุญาตปักหน้าตัวเองลงไปให้ทุกคนเห็นชัดๆเดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้จักครูขิม <laughs> ไหนดูซิเปิดไม่ได้กล้องพังค่ะน้องนามิโอเคนามิงั้นนามิแนะนำตัวด้วยเสียงอย่างเดียวได้ไหมคะเปิดเสียงแนะนำตัวนิดนึงค่ะนามิ เปิดเสียงได้ไหม ขอไม่เปิดกล้องนะคะอยู่ข้างนอกค่ะอันนี้น้องพลอยโอเคค่ะ นามินามิไม่แนะนำตัวหน่อยเหรอลูก จากโรงเรียนอะไรคะ เปิดไมค์แล้วแต่ไม่ได้ยินนะครูขิมไม่ได้ยินเราไหนลองพูดสิ ไม่ได้ยิน ไม่เป็นไร
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
<laughs> มีคนช่วยบอกไม่ได้ยินเอางี้แล้วกันค่ะนามิงั้นเดี๋ยวค่อยแนะนำตัวในครั้งหน้าแล้วกันเนอะวันนี้ดูเหมือนไมค์กับกล้องหนูจะมีปัญหาอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปปรับกันทีหลังนะคะเอาละค่ะการเรียนยินดีต้อนรับนะคะทุกคนสู่บ้านครูมดนะคะบ้านครูมดก็จะ
เสียใจอะไม่มีเพื่อนโรงเรียนเดียวกัน มีแต่เครือสารสาสน์ไม่มี เอกตา
ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวเรามาที่นี่เพื่อเราจะมาสร้างเพื่อนใหม่ต่อไปหนูก็จะมีเพื่อนเต็มไปหมดเลย ไม่จำเป็นจะต้องอยู่เฉพาะในโรงเรียนของเราแล้วหนูก็จะได้รู้ด้วยว่าเพื่อนโรงเรียนอื่นเขาเรียนอะไรกันเขามีวัฒนธรรมอะไรที่มันแตกต่างจากโรงเรียนเราแล้วเราก็เอาไปพัฒนาคนในโรงเรียนเราได้แล้วแถม
แต่ว่าไม่มี
ได้มากกว่าเพื่อน
เพื่อนที่เซนโยเซฟคอนแวนต์ด้วยอะ
ก็นี่แหละเราจะได้เจอเพื่อนใหม่เอาละค่ะทีนี้
ไม่อยากเจอ
คนที่พูดเนี่ยใครเนี่ยเสียงใครเนี่ย
ผิงอัน
ผิงอันเนี่ยเป็นเด็กเก่าของเรานะคะทุกคนอาจจะแบบว่าทำไมผิงอันถึงได้กล้าพูดผิงอันเป็นคนกล้าแสดงออกอยู่แล้วแล้วผิงอันก็จะคอยจริงๆแล้วเขาเป็นคนคอยช่วยเพื่อนๆตอบด้วยนะเพราะเวลาเรียนเนี่ยคุณขิมก็จะมีการถามคำถามใครตอบไม่ได้บางทีผิงอันก็จะช่วยขอช่วย
เออ โอเคคิด
นึกอะไรขึ้นมาได้แล้วเป็นทีม standby
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ <laughs> ยังไม่ต้องก่อนเอาลงก่อนก็ได้
อยากเปิด
อยากแล้ว
เอาละค่ะ ทุกๆคนคะกติกาของเราก็คือการเรียนในบ้านครูมดนะคะเราจะแน่นอนว่าเนื้อหาวิชาการเราให้เต็มอยู่แล้วแหละนะคะแต่อย่างที่เราจะเสริมก็คือในเรื่องของการเรียน วิชามนุษย์นะคะแล้วก็การที่เราจะอยู่ร่วมกันกับเพื่อนในคลาสออนไลน์เพราะทุกคนเนี่ยครูขิมเชื่อว่าในรุ่นของเราทุกคนกว่าเราจะโตขึ้นมาจบเรียนจบปริญญาตรีหรืออะไรก็ตามในระดับชั้นไหนก็ตามการเรียนออนไลน์มันจะเข้ามาแล้วแหละเพราะฉะนั้นหนูจะได้ฝึก มารยาทและการ มีเพื่อนร่วมกันในการเรียนออนไลน์ที่นี่ด้วยนะคะครูขิมก็จะพยายามบอกว่าควรทำอย่างไรนะคะกติกามารยาทของเรามีไม่เยอะเลยนะคะอันที่หนึ่งคือ ไม่ควรที่จะเปิดไมค์ในขณะที่ครูขิมสอนอยู่หรือขณะที่เพื่อนตอบอยู่นะคะแล้วก็อันที่สองก็คือไม่เถียงกันในขณะที่มีอีกคนนึงพูดอยู่นึกออกไหมคะคือไม่รบกวนผู้อื่นนั่นเองนะคะแล้วก็เปิดกล้องนะคะเปิดกล้องตลอดเวลาที่เรียนใครเปิดกล้องไม่ได้ก็ทำเหมือนที่คล้ายน้องพลอยใช่ไหม น้องพลอยแจ้งเมื่อสักครู่ว่าเปิดกล้องไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรนะคะแต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งเนอะอย่างวันนี้ออกไปข้างนอกโอเคไม่เปิดได้แต่ครั้งถัดไปถ้าอยู่ที่บ้านต้องเปิดกล้องนะคะเพราะเดี๋ยวจะมี PTA จะคอยจดไว้ว่าใครเนี่ยเข้าเรียนเปิดกล้องแล้วมันจดแล้วจะได้อะไรล่ะครูพี่เขาจะให้ดาวค่ะให้ดาวแห่งความตั้งใจเมื่อเราได้ดาวครบจำนวนเนาะหนูก็จะได้ของรางวัลส่งไปที่บ้านนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเพื่อให้ชัดเจนในเรื่องของระเบียบวินัยต่างๆครูขิมจะให้พี่ TA ของเราแนะนำตัวแล้วก็บอกถึงกฎระเบียบต่างๆที่พี่ TA จะคอยบันทึกไว้ให้เราละกันนะคะโอเคเดี๋ยวเชิญพี่อีกค่ะ
ค่ะพี่ชื่อวิทย์นะคะเป็น TA ดูแลห้องนี้เนาะกฎของเราก็คือเด็กๆเข้ามาเรียนเนาะจะต้องเปิดกล้อง
อีกไหน
แล้วก็เปลี่ยนชื่อในซูมนะคะเป็นชื่อจริงกับชื่อเล่นเนาะเพื่อพี่จะได้เช็คชื่อได้ บางที เรียนไปสักพักเนี้ยเราอาจจะตั้งแค่ชื่อเล่นก็ได้เพราะว่าพี่ก็จะจำหน้าได้เนาะ แล้วก็ ก่อน จะเปิดไมค์พูด ยกมือก่อนไม่พูดแทรกนะคะเด็ก
โอเคค่ะนะคะนี่คือพี่อิกของเรานะคะที่จะคอยดูแลพวกเรานะคะแล้วก็จะคอยจดบันทึกความตั้งใจเรียนของพวกเรานะคะถ้าหากว่าใครที่ตั้งใจเรียนก็เดี๋ยวพี่ก็จะให้ดาวแห่งความตั้งใจไปเลยนะคะ เอาละ เดี๋ยวครูขิมขออนุญาต พาเราเข้าสู่การเรียนในครั้งแรกกันเลยนะคะการเรียนในบ้านครูมดนะคะเด็กเก่าหลายๆคนในที่นี้ครูขิมเห็นแล้วเป็นเด็กเก่าของเรานะคะ อาจจะทราบอยู่แล้วแต่เด็กใหม่นะคะครูขิมขอให้ข้อมูลเพิ่มก็คือเวลาเราเรียนเนี่ยทุกครั้งเราจะมีธีมนะคะธีมของสไลด์แล้วก็จะมีเนื้อหาหลักนะคะซึ่งธีมกับเนื้อหาหลักอาจจะไม่เกี่ยวกันเลยก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวก็ได้นะคะเพราะว่าธีมนี้คือมันจะแล้วแต่กิจกรรมของแต่ละสัปดาห์ก็คือเหมือนเป็นกิจกรรมเสริมนะคะเสริมความรู้เสริมกิจกรรมให้เราไม่เบื่อให้เรามีกิจกรรมอื่นๆทำกันนั่นเอง นะคะมา ขิมขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนเลย นะคะแชร์สไลด์เลยมานะคะ ธีมของเราในวันนี้เป็นอะไรไปดูกัน นะคะธีมวันนี้ก็คือ Chocolate Factory นั่นเองนะคะเปรียบเทียบเหมือนกับว่า เราจะเชิญทุกท่านเข้าสู่โรงงานบ้านช็อกโกแลต
ครู
คะ เสียงใครอ่ะ
ครูครับ
ค่ะว่า
คือเทอมที่แล้วอ่ะโรงเรียนผมมันมีกิจกรรม Reading Show แล้วห้องแล้วป.5 เนี่ยได้ทำ Willy Wonka and the Chocolate Factory พอดีเป๊ะเลยครู
ดีเลยค่ะแล้วยังไงคะ เรารู้
แล้วผมเป็นวิลลี่วองกา
ของวิลลี่วองก้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ผมเป็นวิลลี่วองกา
ทำไมล่ะ ดูไม่ใช่คนดีเท่าไหร่
ยังมีชุดอยู่เลย เนี่ยครูครับยังมีชุดอยู่เลยเนี่ย
หรอ
ใช่
นะคะ เราจะเดี๋ยวจะมาดูกันเดี๋ยวขิมจะมีคลิปของวิลลี่วองกาเนี่ยเข้ามาแทรกระหว่างที่เราเรียนตลอดคาบวันนี้เลยนะคะแล้วสุดท้ายเดี๋ยวจะมาสรุปกันว่าเขาต้องการจะบอกอะไรกับเราดีกว่านะมาเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงพีเจใช่ไหมครับ เสียงใครอ่ะ
ใช่ใช่ครับเสียงผม
เสียงพีเจแล้ววิลลี่วองกาสุดท้ายแล้วเขาเป็นยังไงอ่ะ
สุดท้ายก็ให้โรงงานกับชาลีไงครับ
ให้ทำงานกับชาลีไปนะคะหลังจากที่โรงงานนี้ก็มีความแปลกประหลาดหลายอย่างหลายประการเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าเนื้อหาของเรากันนะคะ เมื่อกี้อันนี้คือส่วนของการแนะนำตัวแหละเมื่อกี้แต่เราแนะนำตัวกันไปแล้วอันนี้ผมจะข้ามนะคะ มา เข้าสู่ช่วงแรกนะคะ Golden Ticket เข้าสู่โรงงานช็อกโกแลตบ้านช็อกโกแลตมันเป็นอะไรมันมียังไงบ้างชาลีใช่ไหมคะซึ่ง พอวิลลี่วองก้ายก ให้เขา อ่ะ เด็กคนนี้เขาก็เลยเอาครอบครัวเขาอะเข้ามาอยู่ในโรงงานด้วยกันมีความสุขกันดีนะคะก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันก็คือเป็นเรื่องราวของมันเหมือนกับสอนว่าการที่เราเข้าไปในสถานที่ที่แปลกประหลาดอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปหยิบจับอะไรที่เขาไม่ได้บอกแล้วก็เป็นการสอนเด็กด้วยว่า ถ้าเขาไม่ได้อนุญาตอ่ะอย่าไปยุ่งกับของคนอื่น ถ้าเขาไม่ได้อนุญาตให้กิน ก็อย่าไปกินของคนอื่น อย่าไปหยิบอย่าไปจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็คือแต่ครูขิมขอเตือนเลยออกไปอีกว่า ถ้าสมมุติว่าไม่มีผู้ปกครอง ไม่มีคุณครูอยู่ ไม่ต้องไปในที่แปลกประหลาดใดๆทั้งสิ้น ไม่ให้กินไม่ของคนอื่น ไม่ให้ไปจับไปหยิบหรือไปในพื้นที่ของคนอื่นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเด็กหายรายวันอยู่เนาะ <clears throat> ฉะนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยหน้าตาน่าเอ็นดูกันทุกคนอย่างเงี้ยอันตรายนะ หนูต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ เอาละเดี๋ยวขิมจะขอสรุปนะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง จำได้หรือเปล่า จำได้ไหม จำไม่ได้ เรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง จำได้หรือเปล่าจำไม่ได้มา เดี๋ยวขิมจะขอสรุปให้เราฟังนะคะ วันนี้เนี่ยเราเรียนกันไปเป็นเรื่องของ การเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ